รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดียนใช้แต่คำถามซอฟต์ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซ่บนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะช่องทางการรับชมนะคะแน่นอนสิคะคุณผู้ชมต้องมานั่งดูหน้าจอทีวีนะคะแต่ถ้าหากพลาดคงต้องดูย้อนหลังแล้วล่ะค่ะทาง YouTube หรือไม่ก็ Facebook ยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะ คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนวันนี้นะคะเธอเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังของเมืองไทยค่ะได้รับรางวัลมากมายนะคะมากจนเดียนไม่รู้ว่าเขาจะจดจำตัวรางวัลของตัวเองไหวไหมนะคะคุณผู้ชมคะแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะอยู่ๆวันหนึ่งก็แต่งหญิงอีกวันหนึ่งก็แต่งชายเดียนงงมากเลยค่ะมีคนก็สงสัยว่าหล่อนอกหักรักคุดแต่เดียนว่าหล่อนอาจจะสับสนตัวเองอะค่ะคุณผู้ชมคะไปคุยกับเขานะคะคุณผู้ชมคะคุณกอล์ฟค่ะ ธัญ์วารินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
เรียนเรียกชื่อถูกไหมคะคุณกอล์ฟ
ถูกครับอาจารย์ปากอาจารย์ได้เลยจริงๆแต่อาจารย์ครับทำไมก็ก็ว่าอาจารย์เป็นผู้ชายทำไมพูดเดียนเดินขาขาฮะ
<laughs> อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของการแสดงอะค่ะ
อ๋อเป็นการแสดงใช่ไหมคะ
ค่ะแต่เรื่องของเธอน่ะชีวิตจริงไม่ใช่เหรอคะ
ชีวิตจริงยังไงอาจารย์
เอาเอาเป็นว่าโอ๊ยตายแล้ว
โอ้ยอาจารย์ตกใจตกใจอะไรเนี่ย
เอาถ้วยรางวัลมาขายเหรอคะตอนนี้ทำอาชีพใหม่เปิดร้านทำถ้วยรางวัลเหรอคะ
ก็เอามาให้ดูเป็นแบบว่าเรารับสั่งทำทุกถ้วยรางวัลเลยนะฮะ ใครอยากได้แบบไหนก็บอกมาเราทำให้
ประทานโทษนะคะเน้นอยากจะแบบขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทั้งประเทศนะคะได้เห็นภาพถ้วยรางวัลทั้งหมดนี้แล้วช่วยกรุณาสละเวลายกมือปรบมือให้คุณกอล์ฟค่ะ เรียนว่านะคะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์คนเดียวในเมืองไทยมั้งคะที่มีรางวัลมากมายเหล่านี้เป็นตัวการันตีความสามารถค่ะ
ขอบคุณมากอาจารย์
เรียนไม่อยากเชื่อเลยนะคะแบบถ้าเจอกอล์ฟข้างถนนใครจะรู้คะว่านี่คือผู้กำกับแต่เมื่อดูผลงานเสร็จแล้วเดียนศรัทธาเนี่ยเห็นคุณกอล์ฟและเห็นถ้วยรางวัลเดียนน้ำตาจิไหลเลยค่ะ
จริงๆอย่างอาจารย์บอกนะครับเพราะว่าคนเห็นข้างถนนจะไม่ได้จริงๆ
อืม
ส่วนมากเขาก็จะไม่รู้ว่าเป็นผู้กำกับเขาจะทักว่ามาขายหมูปิ้งหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบว่าช่างหน้าช่างผมหรือเปล่าพอดีแบบเป็น หน้าตาไม่ค่อยได้
Fashionista มากใช่ไหมคะเป็น artist artist ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยเพราะพี่ก๊อฟเป็น
ใช่ฮะ
art จริงๆค่ะเรียนเรียนถามหน่อยสิคะรางวัลมากมายเหล่านี้เนี่ยขอโทษจำได้ไหมคะอันไหนได้จากเรื่องอะไรอะคะ
จำได้หมดฮะอาจารย์
เรื่องไหนที่ทำให้พี่กอล์ฟเป็นที่รู้จักของคนมากที่สุดคะ
ที่ที่โด่งดังที่สุดก็คงเริ่มเริ่มจาก It Gets Better ไม่ได้ขอให้มารักค่ะอาจารย์
ไม่ขอให้มารัก
ไม่ได้ขอให้มารัก
เหรอคะ
ใช่ ก็ตอนนั้นได้สุพรรณหงส์มาสาม
พี่กอล์ฟคะแล้วภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Insect in the Backyard นั่นนะคะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรและทำให้พี่กอล์ฟดังยังไงคะ
จริงๆมันดังเพราะมันโดนแบน แต่โดนแบนด้วยสาเหตุก็คือว่ามันเป็นหนังที่เล่าเรื่องของครอบครัวที่มีพ่อเป็นตุ๊ดค่ะอาจารย์
อ้าวพ่อเป็นตุ๊ด
ใช่
<laughs> เราสร้างเป็นหนังได้ด้วย
คือใน
แรงนะคะ
มีพ่อเป็นตุ๊ดค่ะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็มีเมียนะคะ แล้วก็มีลูกค่ะ
ค่ะ แล้วลูกก็เป็นตุ๊ดอีกไหมคะ
ลูกไม่ได้เป็นตุ๊ดค่ะ แต่ลูกอะรับสิ่งที่พ่อเป็นไม่ได้ ลูกก็เลยไปมีชีวิตไปศึกษาชีวิตโดยออกไปเป็นเขาเรียกว่าไป
อ๋อ
sideline อาจารย์
อืม
อืมไปเป็นโสเภณีเด็ก และการที่ลูกไปเป็นโสเภณีเด็กเนี่ยทำให้ลูกเข้าใจพ่อมากขึ้น
ว้าย
ผ่านลูกค้าที่มีความหลากหลายทางเพศ
อืม ค่ะและหนังที่ว่าโดนแบนเรื่องพ่อเป็นตุ๊ดเนี่ยเรียนได้ข่าวว่ามันจะมีโอกาสฉายในประเทศไทยแล้วเหรอคะ
ใช่ ก็เนื่องจากก็ฟ้องศาลปกครองไปแล้ว แต่ว่าใช้เวลาฟ้องตั้งห้าปีอาจารย์
น้องก๊อฟครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แปลกใจอะค่ะช่วงหลังน้องก๊อฟไปหั่นผมเกรียนแล้วก็เปลี่ยนทรงผมจากเมื่อก่อนแต่งหญิงนมพุ่งออกมาเบ้อเร่อเบ้อล่าทำไมหนูเป็นกระเทยสับสนไหมคะเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวชายแม่ปวดหัวค่ะลูก
ก็จริงๆคนสงสัยกันเยอะมาก
เออใช
ที่แบบว่าเมื่อปลายปี่ที่แล้วก็ตัดผม
งงเลยเห็นในไอจีเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็แบบว่ายังไม่ได้ออกรายการยังไม่ได้สัมภาษณ์ที่ไหน เพราะว่าตอนนั้นทำใจไม่ได้นิดนึงอาจารย์
ก็เป็นไรอ่ะ
จริงๆก็บอกตรงๆแล้วกันอกหัก
อ๋อค่ะ
แต่ก็ไม่ได้อกหักจากผู้ชาย
อ้าวเอาหักผู้หญิงด้วยโอ้ยตายเอาเป็นสิ่งมหัศจรรย์ก็เป็นรักใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้อกหักจากผู้หญิง
อ้าว
อกหักจากตุ๊ด
อ้าวครับ
ค่ะ
เธอก็เป็นว่าทำไมเธอคบตุ๊ดล่ะ
ก็ชอบไง
อ๋อเธอชอบสเปค
ความรักมันก็แบบว่าแบ่งไม่ได้ไหมอาจารย์ว่าเราจะไปรู้ได้ไงว่าเราจะไป
เออ
ชอบผู้ชายคนไหนชอบผู้หญิงคนไหนไปชอบตุ๊ดคนไหน
เธอใช้ชีวิตอยู่กับเขานานไหมคะกอล์ฟ
อืมก็นานอยู่นะอาจารย์ ก็รักเขาอยู่เป็นปีนะอาจารย์อืม
แล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะถึงต้องทำให้เธอใช้คำว่าเธออกหักคำคำนี้ถ้ามันไม่ใช่คำว่ารักแท้มันคงไม่มีอิทธิพลที่ให้ก๊อฟใช้คำคำนี้กับตัวเอง
อืมก็เราคิดว่าเขารักเรา คือเรารักเขาอยู่แล้วอาจารย์
เออเรารักเขามันแน่อยู่แล้ว
ใช่แล้วเราก็คิดว่าเขารักเราด้วย คือเราจะไปนั่งมโนเองก็ไม่ได้ถ้ามันไม่มีหลักฐานหลักฐานหรือว่าสิ่งที่เขาทำให้เราคิดใช่ไหมอาจารย์
อืม
มันก็ต้องมีสิ่งที่เขาทำให้เราคิดว่าเขาก็รักเราเหมือนกัน แล้วเราก็คิดว่าเรารักกัน
อืม
แต่มันคือการคิดไปเอง เมื่อวันหนึ่งเขาก็มีคนที่เขารักเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปรู้ว่าอ้าว ตกลงคนที่เขารัก เฮ้ย ไม่ใช่เรานี่หว่า
อืม
แล้วมันแปลว่าอะไร เรารู้สึกว่า เอ่อตอนนั้นรู้สึกเสียใจมาก ก็เลยคิดว่า เอ่อตัดผมมันก็เป็นวิธี basic เนาะแต่ว่าเราคิดว่าคือผมมาอยู่กับก๊อฟมานานมาก
อืม
แล้วก็อยู่มาแบบว่าเป็นเป็นเป็น signature ของเราไปเลย
อืม
ตอนนั้นคิดว่าถ้าเราตัดผม ที่อยู่กับเรานานๆมากได้แน่นอนผมยาวเราเนี่ยอยู่กับเรามานานกว่าผู้ชายคนนี้
โอ
ถ้าเราตัดผ้มที่อยู่กับเรามานานได้เราก็ต้องตัดเขาได้เพราะเขาเพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานนี้เอง
ก๊อฟทำให้เขาทุกอย่างเลยไหมคะที่คิดว่าเกิดมาหนึ่งชีวิตอยากทำให้ใครสักคนหนึ่งที่เรารัก
ก็เราก็ทุ่มเทความรักให้เขา มากอาจารย์
โบราณเขามีคำคำหนึ่งนะเวลารักมากๆเขาเรียกว่าเหมือนอุ้มเด็กอะค่ะรักปานจะแหกดมอะค่ะ ก๊อฟทำแบบนั้นใช่ไหมคะ
อาจารย์คะที่เสียใจทุกวันนี้คือ เรารักปานจะแหกดมขอเขาแหกดมเขาไม่ให้แต่เขาไปให้คนอื่นแหกกับสีจาน
ว้ายแต่ตอนนี้น้องก๊อฟสบายใจหรือยังคะ
โอ้ตอนนี้สบายใจขึ้นมากอาจารย์เพราะว่าหลังจากที่อกหักตัดผมแล้วก็ไปบวชพระมา
ตอนนี้มีใครเข้ามาดามใจไหมคะเพราะอย่างก๊อฟคงหาไม่ยากอะค่ะ
อย่างก๊อฟหายากมากค่ะอาจารย์
อะทำไมล่ะคะอีตอนผมยาวๆกับตอนผมสั้นน่ะตอนไหนหาของกินได้ง่ายกว่ากันคะ
อืมพูดตรงๆเลยนะอาจารย์
ค่ะค่ะ
นกเหมือนกัน จะผมยาวผมสั้น ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันก็คนกลัวก๊อฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อาจจะกลัวความ
เออเหรอคะ แสดงว่าตอนนี้เธอไม่มีใครเลยที่เป็นแบบของประจำ
หูจะประจำจะชั่วคราวจะชั่วคราวเป็นชั่วโมงเป็นวันไม่มีเลยอาจารย์ตอนนี้ไม่มีใคร
แสดงว่าพักนี้เธอก็ต้องมีการซื้อกินละสิคะซื้อข้าวผัดเป็นห่อๆเหรอคะบาปนะคะเขาไม่ให้ส่งเสริมขายข้าวห่อแบบนี้ค่ะ
อะไรเห็นอาจารย์ซื้ออยู่อย่ามาพูด
นี่ก็ปากเสียบาปอีกแล้วเพิ่งบวชเรียนมาเห็นไหมคะ
พูดความจริงจะบาปเหรออาจารย์ไม่โกหกค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะเรื่องแบบนี้ค่ะซื้อใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ก็แหมอาจารย์คนเราจะกินข้าวหุงข้าวเองทุกวันมันก็ไม่ไม่มีอ่ะมันไม่มีข้าวที่บ้านอ่ะที่บ้านไม่มีครัว
อืม ยังไงมันก็ต้องกินเนาะเกิดเป็นคน
เออของมันต้องกิน ก็ต้องซื้อ
เอาหน้าจบจบไปซะอย่าไปคิดอะไรมากดูแลตัวเองดีๆนะคะยังไงก็ตามนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เป็นกำลังใจให้น้องกอล์ฟถามหน่อยสิคะไอ้รางวัลที่กองกองอยู่เต็มโต๊ะเนี่ยจากทราบค่ะเขาบอกว่ามีการซื้อขายกันได้ด้วยจริงไหมคะในวงการภาพยนตร์นะคะ
ค่ะ อืมอันนี้ confirm นะฮะส่วนตัวเนี่ยรางวัลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย ไม่เคยซื้อ แล้วก็ก็ไม่เคยรู้ด้วยว่ามีการซื้อขาย
หรอ พี่กอล์ฟคะถามหน่อยสิคะหนังเรื่องหนึ่งกว่าจะได้รางวัลมาหนึ่งรางวัลเนี่ยต้องมีภาพยนตร์เข้าประกวดกี่เรื่องคะ
จริงๆก็ปีหนึ่งมีภาพยนตร์เกือบห้าสิบเรื่องค่ะอาจารย์
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะหนังไทยปีปีหนึ่งเนี่ยสี่สิบกว่าเรื่อง
เดียนเห็นฉายอยู่ปีนึงไม่กี่เรื่องฉันนึกว่าประกวดกันแค่สองสามเรื่องแล้วรางวัลก็แบ่งๆกันไป
อุ้ยอาจารย์พูด
ก็เดียนไม่ทราบ
ทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้อ่ะ
เดียน
ไม่ได้
เดียนถามเดียนไม่ได้ลบหลู่หรือดูถูก
หนังหนังไทยปีปีหนึ่งมีเกือบห้าสิบเรื่องค่ะอาจารย์
แล้วได้ฉายหมดไหมคะ
ได้ฉายคือหนังที่จะเข้าเกณฑ์การตัดสินเนี่ยต้องได้ฉายทุกเรื่องได้เข้าโรงทุกเรื่องค่ะอาจารย์ไม่งั้นจะไม่ถูกนำมาตัดสินด้วยจริงๆหนังสั้นเนี่ยเอามาแค่รางวัลเดียวค่ะอาจารย์คือรางวัลนี้บอกเลยว่าเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุด
อันนี้เป็นรางวัลจากประเทศไหนประเทศไทยเหรอคะ
ประเทศไทยค่ะเป็นรางวัล
รางวัลอะไรคะ
เป็นรางวัลหนังสั้นประเทศไทยนะคะรางวัลรัฐเปสตันยีซึ่งซึ่งก๊อฟทำหนังสั้นประกวดมาหลายปีแล้วปีปีนี้เป็นปีที่ก๊อฟได้รางวัลชนะเลิศจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะค่ะ อ๋อ โอ
I'm Fine สบายดีค่ะแล้วก็เป็นปีที่ก๊อฟเริ่มกำกับหนังยาวเรื่องแรกด้วย
้ โอ
และซึ่งมั้นมันเป็นรางวัลที่บอกเลยว่ามันทำให้ก๊อฟรู้สึกว่าก๊อฟมั่นใจในสิ่งที่ก๊อฟกำลังทำอยู่ก๊อฟรู้สึกว่าความฝันกับความจริงมันมาบรรจบกันตอนที่ก๊อฟได้รางวัลนี้
อืม
รู้สึกมันเป็นการ confirm ว่าเราลาออกจากครูมาจากงานประจำมามามาทำตามความฝันมาทำหนังแล้วรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมภาพยนตร์สั้นยอดเยี่ยมประจำปีนั้นเนี่ยก็ทำให้ก๊อฟรู้สึกว่าเฮ้ยก๊อฟมาถูกทางที่สำคัญที่สุดหลังเหรียญนี่ค่ะก๊อฟอยากให้ดู
อืม อืม ค่ะค่ะ
คุณรัฐกล่าวว่านี่ค่ะตรงนี้
คุณลาเปสตานี
คุณรัฐเปสตันยีค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณรัฐบอกว่าเรารักงานนี้เราก็ทำเราก็สู้ไปสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
มันคือสัจธรรมของการทำงานและการใช้ชีวิตซึ่งก็บอกเลยว่าก็ภาคภูมิใจมาก
ค่ะ น้องก๊อฟ ค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดีใจด้วยนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจแทนกับน้องก๊อฟไปด้วยนะคะแต่ได้รางวัลเยอะๆแบบเนี้ยฉันว่าบางคนเขาก็คงจะแบบปรบมือให้บางคนเขาก็อิจฉาริษยาหรือเขาก็ต้องเมาท์มอยว่าไม่เหมาะสมหรอกหรือเขาก็ด่าบ้างต้องมีก๊อฟโดนด่าบ้างไหมคะ
โดนด่าจนชินแล้วค่ะ
หรอคะเขาด่าว่าไงบ้างคะ
เขาก็ด่าคืออย่างเช่นก๊อฟทำหนังรอดอเขาชนผีที่เขาชนไก่อย่างเงี้ยเขาก็ด่า
อะไรนะอะไรไอ้ผีนะคะ
<laughs> รอดอเขาชนผีที่เขาชนไก่
เขาชนผี
ค่ะ
ที่เขาชนไก่
ใช่ค่ะ
โอ้ชื่อเรียกยากยากนะคะ
ก็เป็นแบบหนังตลกเด็กผู้ชายวิ่งหนีผีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ซึ่งบางบางนักวิจารณ์บางบางบางเพจอะไรเงี้ยก็ให้ศูนย์คะแนนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วก็ด่าว่าแบบอุ้ยืทำไมฝีมือต่ำขนาดนี้ทำไมทำหนังแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อ ม อืมแต่พี่กอฟคะอันนี้พูดแบบแบบที่ได้ยินมานะคะแบบเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเสพข่าวอะไรนะคะเขาก็บอกว่ากอล์ฟ ธัญญ์วารินไม่ได้เรื่องเราสร้างแต่หนังแบบอะไรก็ไม่รู้แนวอะไรก็ไม่รู้ไม่ชัดเจนผิดกับพจน์อานนท์เขาดังดังแล้วเขาก็ชัดเจนกว่ากอล์ฟ ธัญญ์วารินอีกเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยฉันนี่สักไม่ได้ฟังอะไรใครมาเลยนะคะแต่ได้ยินมาแค่นี้ค่ะ
ก็ยอมรับว่าเขาพูดจริงนะคะ
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่พจน์เป็นคนชัดเจนแล้วพี่พจน์ก็เป็นไอดอลของก๊อฟเลย
อ๋อเหรอคะ
ก็บอกเลยว่าอยากทำหนังได้แบบพี่พจน์
ไม่แล้วแต่ของก๊อฟเป็นหนังแนวไหนล่ะของพจน์อานนท์เขาก็ทำได้อยู่แนวเดียวคือแนวตุ๊ดตุ๊ดแนวกระเทยแนวอื่นๆยิ่งก็ไม่เห็นเขาจะรุ่งสักเท่าไหร่นะคะ
แต่จริงๆแล้วการที่คนทำแนวเดียวแล้วประสบความสำเร็จก็ต้องชื่นชมนะอาจารย์เพราะอย่างอาจารย์ก็เคยเล่นหนังพี่พจน์นี่เราก็เจอกันจากหอแต๋วแตกไงอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ลืมเหรอฮะ
อ๋อหลายปีจำไม่ค่อยได้อะค่ะ เหรอคะ
ใช่ค่ะอาจารย์เราก็เจอกันจากหนังพี่พจน์อานนท์พี่พจน์ก็เป็นไอดอลแล้วพี่พจน์ก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้ให้โอกาสนะกับก๊อฟในวงการบันเทิงถ้าไม่มีพี่พจน์ก๊อฟก็คงไม่ได้กำกับหนังใหญ่เข้าโรงเรื่องแรกในชีวิต
อ๋อค่ะ ค่ะ แต่เขาบอกว่ากอล์ฟก็เป็นคนทำหนังแบบขายไม่ได้อะค่ะทำได้แต่แค่หนังประกวดหนังต้องไปแอบแอบดูเมืองไทยก็ไม่ให้ดูมันเป็นอะไรที่ไม่ปรากฏผลงานในแผ่นดินไทยกอล์ฟจะคิดยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็ยอมรับความจริงอาจารย์เพราะว่าหนังเรื่องนึงเนี่ยก็ก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้ทำหนังอินดี้ก็ทำหนังแมสก็อยากให้ทุกคนในประเทศนี้ได้ดูหนังก๊อฟ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนว่าหนังก๊อฟเนี่ยมันไม่มีเงินทุนมากพอที่จะไปโปรโมตตัวเองหรือไปแนะนำตัวให้คนดูรู้จักไม่เหมือนหนังค่ายใหญ่ๆที่เขาสามารถโปรโมทได้ทุก
อืม
channel ทุกทุกช่องทาง
ค่ะค่ะ
ก็โปรโมทได้ใน Facebook ก็เองอย่างเงี้ยหรือตั้งเพจเองหรือว่าก็อาศัยพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนช่วยกันโปรโมทตอนแถลงข่าวบ้างรอบสื่อบ้างแต่มันก็ไม่พอที่จะทำให้ทุกคนรู้จักหนังก๊อฟอย่างตอนที่ประกาศได้รางวัลหรือประกาศผู้เข้าชิงหนังเรื่องปั๊มน้ำมันก๊อฟก็มั่นใจว่าคนดูทางบ้านก็คงถามว่าหนังเรื่องอะไรวะไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นซึ่งมันก็จริงเพราะว่าเราไม่มีปัญญาที่จะเอาหนังเราอะไปแทรกไว้ตรงแบบว่าไลน์ทีวีหรืออะไรหรือว่าทุกช่องทางมันทำไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าหนังก๊อฟเนี่ยเป็นมันลับแลไม่มีคนรู้จัก
เออใช่ มันทำไม่ได้ แล้วที่สำ ค่ะถามหน่อยสิคะวันหนึ่งจะเห็นกอล์ฟ ธัญญ์วาริน from Thailand ขึ้นรับรางวัลออสการ์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีแน่นอนค่ะอาจารย์เพราะว่าความ
อ๋อกอล์ฟเหรอคะ
ความใฝ่ฝันหนึ่งในชีวิตอาจารย์ก็อยากเป็นผู้กำกับที่แบบโกอินเตอร์
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลออสการ์คืออยากจะแบบว่า เนี่ยอยากจะขึ้นไปแบบว่าสมมตินี่เป็นออสการ์อันนี้เป็นสุพรรณหงส์นะคะอาจารย์
ค่ะค่ะ นายกอล์ฟครับทำท่าสิซ้อมค่ะ
ซ้อมนะคะ
ค่ะค่ะซ้อมค่ะ
ถ้าบอกว่าเอ่อ best director the winner is
ฉันพูดเองดีกว่า
โอเคค่ะ
Ladies and gentlemen, best director in the world, the winner is กอล์ฟ ธัญญ์วาริน from Thailand. หยุดค่ะ อันนี้ประกวดนางงาม
ไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> ไม่ได้ you have to
ก็หนูต้องขอบคุณ
you โอ๊ยเดี๋ยว
ต้องขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณแม่นะคะที่แบบว่าให้กำลังใจก๊อฟมาตลอดก็อยากขอบคุณแม่มากค่ะ ถ้าแม่ไม่ให้กำลังใจก๊อฟในวันนั้นก๊อฟคงไม่ได้ออสการ์ในวันนี้
แค่นี้ปลื้มใจหรือยังคะน้องกอล์ฟ
ปลื้มใจมากอาจารย์ถือเป็นคำอวยพรที่ดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
ค่ะถามน้องก๊อฟหน่อยสิคะว่าชีวิตของน้องก๊อฟเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยเหรอคะตั้งแต่เล็กจนโต
ถามว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือเปล่ามันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้เรียนภาพยนตร์มา
เออถ้าเป็นครูจะสอนวิชาอะไร
สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะแต่ก็จบวิชาเอกภาษาฝรั่งเศสมาค่ะ
อ๋อ Bonjour
บงจูค่ะ
Comment allez-vous
<laughs> เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็ค้นพบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเขียนบทการกำกับการได้เป็นนักแสดงอยู่บนเวทีอ่ะมันคือมันคือการบำบัดตัวเราเองเพราะเมื่อก่อนเป็นตุ๊ด สมัยก่อนนะฮะตุ๊ดหัวโปกสมัยก่อน
เป็นตุ๊ดแต่เด็กเลยเหรอ
เป็นตุ๊ดแต่เด็ก
ไม่ใช่เพิ่งมาหัดเหรอคะ
เหมือนอาจารย์เหรอฮะอาจารย์แบบว่า
ฉันยังไม่ได้หัด
ไม่รู้ตัวมาก่อน
ฉันยังไม่หัดเลย
อาจารย์ยังไม่หัดเหรอฮะ
โอ้นี่ฉันแมนอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
โอ้
ดูผมเผ้าฉันก็ไม่ทำขนาดนั้น
ปากแดงมากค่ะอาจารย์
อ๋อนี่สิธรรมชาติเลยนะคะ
จริงไหมคะ
อ๋อ
โอ้
พวกกระเทยจะปากสีคล้ำแบบนี้
จริงเหรอคะ
ผู้ชายจะปากแดงค่ะ
ตาอาจารย์เป็นไอดอลของหนูจริงๆค่ะยอมค่ะ
เป็นตุ๊ดตั้งแต่เป็นเด็ก
เป็นตุ๊ดหัวโปกตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ถูกล้อถูกว่ามาตลอดเรารู้สึกว่า
โอ้โห เขาล้อยังไงอะ
อีตุ๊ด การทำหนังสั้นหนึ่งเรื่องเหมือนเราเรียนจบวิชาหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนการทำหนังใหญ่หนึ่งเรื่องเราก็จบชั้นปีหนึ่งเพราะฉะนั้นการทำหนังก็คือการเรียนรู้ไม่มีจบสิ้นอยู่แล้ว
เป็นตุ๊ดตั้งแต่เป็นเด็ก
เป็นตุ๊ดหัวโปกตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ถูกล้อถูกว่ามาตลอดเรารู้สึกว่า
เขาล้อยังไงอ่ะ
อีตุ๊ด
แล้วหันมาทางนี้ทำไมอีตุ๊ดแสดงเงี้ยอีตุ๊ดก็อีตุ๊ดอย่างเงี้ยอีตุ๊ดแล้วเสร็จแล้วยังไงถึงผันตัวเองมาเป็นผู้กำกับได้คะ
คือจริงๆตอนนั้นมีอยู่ม ห้าอาจารย์เขามีละครเวทีภาษาอังกฤษต้องไปประกวดระดับจังหวัดก็เลยขออาจารย์ว่าอาจารย์หนูขอแบบว่าทำละครเวทีไปประกวดกับเขาได้ไหมตอนนั้นเขียนบทเองกำกับเองแล้วก็เป็นนางเอกเอง
ค่ะ อืม โอ้โห
โอ้อาจารย์วินาทีที่อยู่บนเวทีอ่ะมันรู้สึกว่ามันฟินมากรู้สึกว่าเฮ้ยเราค้นเจอตัวเองเราได้เป็นเราสามารถเป็นคนที่เราไม่สามารถเป็นจริงได้ในชีวิตอ่ะ
อืม
เออมันรู้สึก
เออ
fulfill รู้สึกว่ารู้สึกว่าเจอแล้วสิ่งที่เราอยากทำคือตอนนั้นบอกตัวเองว่าเราเจอสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราอยากทำแล้วอ่ะแล้วเราก็มุ่งมั่นมาตั้งแต่ตอนนั้นตอนเข้ามหาวิทยาลัยเราเราไม่ได้อยากเรียนเอกภาษาฝรั่งเศสเราอยากเรียนนิเทศแต่พอ
ค่ะ แต่เธอจอบสอบติดตรงนั้น
ใช่ค่ะก็ต้องไปเรียนแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็ทำละครเวทีเรียนละครเวทีเป็นเป็นเป็นวิชาเสริมตลอด
น้องก็เป็นครูอยู่ต่างต่างจังหวัดครูบ้านนอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<coughs> วันนี้มาเป็นผู้กำกับดังที่สุดของประเทศจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้มันช่างไม่ได้มีโอกาสหรือไม่มีจิ๊กซอว์ตัวไหนต่อได้เลยแต่เธอก็มาได้จากการเป็นครูฝรั่งเศสแต่เธอก็สามารถที่จะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์มาใส่ตัวจากประสบการณ์ล้วนๆ
ใช่ค่ะก๊อฟดูหนังแล้วก๊อฟก็คิดเองทำเอง learning by doing ตลอดก็คิดว่าการทำหนังสั้นหนึ่งเรื่องเหมือนเราเรียนจบวิชาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนการทำหนังใหญ่หนึ่งเรื่องเราก็จบชั้นปีหนึ่งเพราะฉะนั้นการทำหนังก็คือการเรียนรู้ไม่มีจบสิ้นอยู่แล้ว
คนรุ่นหลังคงไม่สามารถลองผิดลองถูกแล้วก็พลิกโผชีวิตของตัวเองมาจนกระทั่งโด่งดังแบบนี้ด้วยความฟลุกแบบนี้ได้อีกหรือความอดทนจังหวะเวลาและชีวิตมันไม่เหมือนกันน้องก๊อฟมีอะไรจะแนะนำไหมคะถ้าหากว่ามีคนสักคนหนึ่งเขาใฝ่ฝันอยากจะเติบโตและยิ่งใหญ่แบบน้องกอล์ฟเนี่ยค่ะแต่เขาไม่มีโอกาสซึ่งมีเต็มไปหมดทั่วประเทศไทยเขาจะต้องทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแบบน้องกอล์ฟคะ
คือก๊อฟเชื่อนะอาจารย์ว่าโอกาสไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะโอกาสอยู่ที่ตัวเราเอง
ค่ะ
การที่เราอยากทำมันจะต้องทำอย่างเดียวอาจารย์
ค่ะ
คือจะมานั่งรอเวลารอโอกาสไม่ได้สิ่งที่เราทำต่างหากมันเป็นโอกาสที่เราสร้างด้วยตัวเราเองถ้าเรานั่งอยู่บ้านแล้วเราไม่ทำหนังสั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้ใครจะกล้าให้เรารับผิดชอบเงินเป็นล้านๆเพื่อสร้างหนังหนึ่งเรื่อง
อืม อ
เพราะฉะนั้นตืรงนี้ค่ะบอกน้องๆทุกคนที่อยากทำเป็นผู้กำกับอย่างก๊อฟ
ม
ทำค่ะทำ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 ให้ทุกคนเห็นว่าเราทำได้
คมมากเลยนะคะ บาดเดียนเต็มไปหมดทั้งตัวเลย
อู้มีหน้าอาจารย์โดนปากเนี่ยเลือดออก
เดียนอยากเรียนคุณผู้ชมนะคะ ในโลกใบนี้มีของอยู่สามอย่างเท่านั้นเองค่ะ คือมีความคิดแล้วก็มีแต่คำพูด ซึ่งคนทั่วไปเก่งคิดแล้วก็เก่งพูด แต่ไม่เคยลงมือทำ แต่คนที่ลงมือทำสิคะ ประสบความสำเร็จเสมอค่ะ อย่างคุณกอล์ฟ ธัญ์วารินนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องกอล์ฟนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะขอบคุณมาก
คุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะ ติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ วันนี้เดียนลาคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณน้องก๊อฟอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากมากเลยค่ะดีใจมากเจอกัน
ฉันเป็นไอดอลของเธอจริงๆหรอ
จริงๆอาจารย์จริงค่ะ
ไม่จริงหรอก แล้วเธอจะแต่งงานแบบฉันไหมล่ะ
ก็คิดอยู่
หากคุณไม่อยากพลาดความสนุกหรือความแซ่บของยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บแล้วก็กด subscribe สิคะ